ท่าเรือสุดชีคกลางโตเกียว มองไปทางไหนก็มีแต่เรือยอชต์เท่ๆ เรือสปอร์ตลำหรูเต็มไปหมด
ที่ลำละ สิบห้า ล้านบาท
บรรยากาศที่นี่ฟินสุดๆไปเลย แค่เดินมาไม่กี่นาทีก็จะถึงพิพิธภัณฑ์เรือประมงจับปลาแซลมอนขนาดใหญ่ เรือที่เคยเจอกัมมันตรังสีจากการทดสอบระเบิดไฮโดรเจนของอเมริกา เป็นอนุสาวรีย์แห่งสันติภาพที่ทรงพลังมาก เพื่อนคนไหนชอบทั้งวิวสวยและประวัติศาสตร์อันน่าทึ่ง ตามโมมากันเลย
โอ้วันนี้อากาศหนาวมาก สิบหก องศา สวัสดีจ้าเพื่อนทุกคน ตอนนี้โมอยู่ที่สวน Yumenoshima เพื่อนชื่อยาวมาก สวนเนี่ยเป็นสวนที่โมอะตั้งใจจะพาเพื่อนมาครั้งก่อนละ แต่ว่าปรากฏว่าฝนตก วันนี้อากาศดีมากเพื่อน ต้องพามาให้ได้ เป็นสวนที่มีความน่าสนใจนะ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ มันเป็นสวนที่เหม็นเหม็น เขาตั้งชื่อให้ว่าเป็นเกาะขยะเน่าของญี่ปุ่น เหม็นถึงขนาดชาวบ้านที่อยู่เขตใกล้เคียงอ่ะ ต้องโทรมาร้องเรียนกับรัฐบาลว่าแบบช่วยจัดการหน่อยเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว ก็เดี๋ยวโบจะพาเข้าไปดูเนาะว่ามันเป็นยังไง แล้วตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้ว สถานที่ตรงเนี้ยเพื่อน มันมีหลายที่มากนะที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะชี้ให้ดู นี่ก็จะมีสวนเป็นโชว์พวก tropical เนาะเป็นพืชเขตร้อน อันที่สองก็คือเป็น sport center สนามกีฬาในร่มนะจ๊ะ แล้วก็อันที่สามเป็น marina เพื่อนเป็นท่าเรือ ส่วนอันที่สี่บาร์บีคิว field นี้เราอาจจะ <laughs> ไม่มีอะไรให้ดูหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันหนาวแล้วเนาะ แล้วก็ อันที่ห้าจะเป็นเอ่อ exhibition hall จัดแสดงเรือยักษ์ แล้วก็อันที่หกตรงนี้ก็คือจะเป็นสวนสำหรับนักกีฬาเขามาวิ่งเล่นเพื่อน แล้วก็ข้างหลังโมนี้จะเป็นสนามกีฬา สำหรับเยาวชน โมไม่รู้ว่าคนแก่คือเขาเขามาออกกำลังกายตรงนี้ไหมนะ แต่ที่ครั้งที่แล้วมาจะเห็นเป็นนักกีฬาญี่ปุ่นอ่ะเขามาฝึกซ้อมที่นี่ ถ้าเพื่อนคนไหนอ่ะ เบื่อในเมืองการท่องเที่ยวที่มันแออัดแล้วอ่ะ มาข้างนอกแล้วก็มาที่อีกส่วนเนี้ยเพื่อน อืม ขอเขาเข้าไปดูได้ เขาก็จะให้บัตรเป็นเหมือนเป็นบัตร visitor ของคออ่ะ เราก็จะเข้าไปดูรอบๆสนามกีฬาได้เลยเพื่อน เราก็จะเห็นการฝึกซ้อมของเด็กญี่ปุ่นน่ะว่าแบบตั้งแต่ตอนเด็กๆเขาคัดนักกีฬาเขาฝึกซ้อมกันยังไง ลองเข้าไปดูเจ๋งมาก โมพาพ่อกับแม่ไปครั้งที่แล้วคือเขาชอบกันมากเดี๋ยวเราข้ามถนนกันนะจ๊ะ ถนนมันใหญ่เพื่อนแต่โอเคอยู่อะมี เอ่อทางม้าลายให้ข้ามง่ายๆเนาะมีสัญญาณไฟ <laughs> เนี่ยข้างๆก็คือด้วยความที่มันเป็นรอบนอกของโตเกียวอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุก ที่วิ่งมาตามถนนเส้นนี้กัน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงตรงจุดบนสะพานแล้วเพื่อน <sighs> โล่งมากเลยอะคนญี่ปุ่นคือปั่นจักรยานอยู่วิ่งอยู่ก็คือหยุดถ่ายรูปนะเพื่อน ตรงเนี้ยโอ้ <sighs> ลมเย็นโกกหน้า ชื่นใจมาก เนี่ย แล้วไอ้ดอกอะไรไม่รู้บานสะพรั่งเต็มทุ่งนี้พอดีอ่ะ แล้วมองไปข้างหน้าเนี่ย ดูดิ เป็นมารีนาเรือเป็นหกร้อยกว่าลำนะเพื่อน เท่าที่โม่ไปหาอ่านมา กว้างมาก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปวิ่ง เอ้ยไม่ใช่ไปวิ่งไปเดินเล่นตรงนั้นกัน ตรงนั้นน่ะโมเห็นคนญี่ปุ่นน่ะเขาจะชอบพาหมามาเดินเล่นเนาะ เป็นคุณป้าคุณยายอ่ะ แล้วก็นัดเพื่อนมาคุยกัน เพราะว่ามันก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งเล่นตรงนั้นเนาะ แล้วก็มีร้านอาหารให้นั่งกินได้แถวประภาคาร เขาไม่ได้เรียกว่าประภาคาร แถวร้านที่ติดติดริมอ่าวตรงนั้นน่ะ ไป สวยเนาะ <laughs> ดีดีดี ว้าว เขาบอกว่าตรงเนี้ยก็คือเป็นลานบาร์บีคิวนะ เออ มีโต๊ะให้เยอะมากเลยอะ สี่ห้าโต๊ะ โอ้ ไปจนถึงตรงนู้นนะเพื่อนสุดแนวเลยอะ หน้าร้อนเขาอาจจะมาปิ้งหมูปิ้งเนื้อกินกันตรงเนี้ย เราน่าจะซื้อข้าวกล่องมานั่งกินตรงเก้าอี้ข้างหลังนี่นะเพื่อนเนาะ แล้วก็วิวข้างหน้าก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นวิวแบบเรือยอชต์อย่างเงี้ย หกร้อยกว่าลำตั้งตระหง่าหรูหราอยู่ข้างหน้า เออ ไม่รู้ถ้าไปซื้อข้าวกินตรงร้านตรงนู้นอะวิวมันจะเลิศอย่างนี้ไหมอะมีทุ่งหญ้าสีเขียวๆตัดกับสีน้ำฟ้าๆอย่างเงี้ย ข้างหน้าโมคือเขามาตั้งเต็นท์แล้วก็ปิ้งหมูกินอะ มีควันออกจากเต็นท์ด้วยอะ ชิลเวอร์ เต็นท์ The North Face หอมมากเลยเนี่ย เดินผ่านเต็นท์เขาแล้วคือหอมหมูกระทะ เออเนาะแล้วก็มีอยู่เต็นท์เดียวจริงๆ มันมันมาแคมปิ้งตรงนี้ได้ใช่ไหม เขาเพิ่งบอกอยู่ อ๋อ นี่ไงมันมีเนี่ย ห้ามกางเต็นท์ตรงเนี้ย ใช้ไม่ได้เด้อ <laughs> แต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่ให้บาร์บีคิวได้แหละ แต่ว่าตั้งเต็นท์แบบพี่ตะกี้ไม่ได้ <laughs> เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมาบาร์บีคิวที่เนี่ย ต้องขอล่วงหน้าสองเดือนเลยนะ เวอร์วางมาก ก็ก็กินอยู่บ้านไปก่อนเนาะเพื่อนเนาะ โอ้ ดูลำบากลำบนต้องจองล่วงหน้าด้วยอะ แล้วช่วงเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นช่วงที่แมลงมุมหลังแดงมีพิษระบาด คือพิษมันรุนแรงอะเพื่อนนะ เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเจอก็คือให้เทน้ำเดือดราดลงไปเลย ถ้าเกิดไม่มีน้ำเดือดทำไงล่ะ ใช้รองเท้าบดมันเลยค่ะ ก็คือต้องฆ่าทิ้งอะเพื่อน เออ เพราะว่าเป็นอันตรายอาจจะตายได้เลยนะ จำภาพไว้ว่าเนี่ยหลังมันจะแดงๆอย่างเงี้ย <laughs> เออ เขาทำป้ายซะเนี่ย ดูดิ ทำภาพได้ดีมากโม่ถึงขนาดต้องอยู่สายตามองเลยนะ มันป้ายอะไรวะ ทำไมมันดูแบบ มันเหมือนหนังอะเพื่อน หนัง หนังฝรั่งที่มาดูน่ากลัวน่ากลัวอย่างเงี้ย เออ ฉันก็เลยต้องอ่าน ตอนนี้เดี๋ยวโมจะพาเพื่อนเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์โชว์เรือหาปลาทูน่าแห่งนี้กันเพื่อ ถ้าเกิดว่าใครจะมานะ น่าสนใจแนะนำให้มา แต่ว่าให้เลี่ยงวันจันทร์แล้วก็พวกวันหยุดชดเชย มาก่อนสี่โมงนะเพื่อนเขาปิดเร็ว ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองของพิพิธภัณฑ์เพื่อน เราก็จะเห็นเนี่ยเขาก็จะแสดงข้างในว่าเก็บอะไรไว้บ้าง ข้างในเรือหน้าตาเป็นแบบไหนนะ ยังสมบูรณ์มากๆอยู่อะหลายๆอย่าง พื้นไม้ ท่อเทอร์อะไรเงี้ยเพื่อน ดูดิ ว้าว เขาตั้งใจสร้างพิพิธภัณฑ์ให้ไซส์พอดีกับเรือเลยเพื่อน เพื่อนสังเกตจากหัวเรือด้านนี้นะ อยู่แทบจะชิดปากประตูแล้วอะตอนโมเดินเข้ามาโมก็คือเห็นตรงหัวเรือแล้วคือแบบสะพรึงมาก เพราะว่ามันยิ่งใหญ่อลังการอะคือใครมาโมแนะนำให้เข้ามานะเพื่อน เข้ามาเห็นด้วยตาตัวเอง เพราะว่ามันฟรีนะคะ ห้องในเนี้ยโมคิดว่าน่าจะเป็นห้องนอนของพวกลูกเรือเพื่อน แล้วตรงนี้ตรงส่วนนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่เขาบังคับตัวเรือมีสองชั้นด้วยตรงนี้ ว้า สวยเนาะ มันอลังการอะใครชอบแนวประวัติศาสตร์ ใครชอบแนว museum ต้องมาเพื่อน โคตรดีให้เวลากับมันสักชั่วโมงเงี้ย มันอาจจะดูผุไปตามกาลเวลานะ ก็มีบ้างสีถลงสีถลอกเนี่ย แต่โมว่ามันก็ยังดูคุ้มค่ากับการเข้ามาชมอะประวัติของเรือไดอิโกะลำเนี่ยเพื่อนแรกเริ่มเดิมทีนะ เขาก็ใช้ในการหาปลาทูน่านะ ก็แล่นออกไปตามมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วเหตุการณ์พลิกผันก็คือในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ตอนนั้นน่ะ ดันแล่นเข้าไปใกล้หมู่เกาะมาแชลไง หมู่เกาะมาแชลที่เขาใช้ที่อเมริกาใช้ทดลองระเบิดปรมาณูอ่ะเพื่อน เป็นหกสิบกว่าครั้งเลยนะ คือไอหมู่เกาะเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ มันก็เป็นของญี่ปุ่น แต่ว่าในช่วงสงครามเหมือนอเมริกาเขามายึดหมู่เกาะนี้ไปเนาะ เออ แล้วตอนนั้นน่ะทดลองระเบิด แล้วทดลองหนักมาก เรือลำเนี่ยที่แล่นเข้าไปใกล้เกาะห่างจากเกาะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ก็ได้รับฝุ่นกัมมันตรังสีปกคลุมทั่วเรือเลย ที่เพื่อนเห็นว่ามันเป็นปุๆอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นผลมาจากไอ้กัมมันตรังสีเนี่ยแหละ แล้วก็ลูกเรือทั้งหมดในเรือเนี่ยเพื่อน ยี่สิบสาม คนได้รับผลกระทบทันทีเลยนะ ผิวหนังคือถลอกปอกเปิกคือไหม้เบิร์นไปทั่วเลยอะ น่ากลัวมาก หนึ่งในนั้นคือตายหลังจากนั้นทันทีเลย อืม ก็เป็นอะไรที่เศร้าสลดใจเนาะ แล้วก็เขาก็อยากจะมาตั้งแสดงโชว์ว่าเนี่ยสงครามเนี่ยผลกระทบมัน มันน่ากลัวนะ มันไม่มีอะไรดีเลยอะ ข้างล่างคือก็จะเป็นเกี่ยวกับประเทศและคนที่ได้ผลกระทบจากนิวเคลียร์เนาะ เขาก็จะมาจัดแสดงรอบๆพิพิธภัณฑ์แห่งเนี้ย เพราะว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าใครชอบพวกเรื่องระเบิด เพื่อพวกเรื่องเรือรบเนี่ย มาที่นี่น่าจะชอบนะ แล้วที่สำคัญก็คือเข้าฟรีด้วยนะจ๊ะ ภาพนี้โชว์ตอนที่เกาะเกาะเนี่ยยังเป็นเกาะที่เป็นเกาะขยะเน่าอ่ะเพื่อนจะเห็นจากถุงพลาสติกเนี่ย ดูดิ เออ เต็มเกาะไปหมดเลย เศษซาก แล้วก็ข้างๆอ่าวโตเกียวก็จะเป็นเรือไดอิโกะเนาะ จอดเกยอยู่ข้างๆริมอ่าวเนี่ย ก็ตอนนั้นนะเป็นเรือที่ถูกละทิ้งละ ไม่มีใครมาสนใจ ไม่มีใครมาเหลียวแลแล้วเนาะ เออ ข้างหลังเนี่ยเพื่อนเขาก็มาให้ความรู้ว่า วันนั้นเองอ่ะที่โดนกัมมันตรังสีเนาะ เรือลำเนี่ยก็ได้กลับเข้าฝั่งโดยที่ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลย แต่เขาบอกว่าปลาทูน่าทั้งหมดอะที่จับมาเนาะ ลูกเรือก็คือโยนทิ้งทะเลกลับไปหมดเลย เพราะว่าเขากลัวกันอะใครจะกล้ากินใช่ไหมล่ะ พวกเสื้อผ้ารองเท้าของลูกเรือเขาก็โยนลงทะเลหมดเลย เขาก็บอกว่าเนี่ยผมทำงานในเรือเนี่ย ห้าชั่วโมงเต็มๆ หลายวันติดต่อกัน แล้วเขาก็บอกว่า เขาอะไม่เคยได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลเลยแม้แต่เพนนีเดียว แล้วตอนเนี้ยคือเขาก็มีหนี้สินพอกพูนเต็มไปหมด เออ รัฐบาลก็คือไม่เคยช่วยเหลือเลยแม้แต่เพนนีเดียว อันนี้เป็นจดหมายของคำร้องเรียนที่เขียนส่งมาเนาะ แล้วก็เขาก็เอามาแปะไว้ตรงป้ายนิทรรศการในพิพิธภัณฑ์จ้า ด้านหลังโมตรงนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ของเรือไดอิโกะที่โมพาเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เขาก็เอามาจัดแสดงไว้ข้างนอกตรงนี้เลยนะ ข้างๆเนี่ยท่าเรือตรงนี้เลย เขาบอกว่า หลังจากที่มันโดนพวกกัมมันตรังสีปกคลุมเรียบร้อยแล้วอะผ่านไปสักพักนึงอะเขาก็ปลดประจำการมัน แล้วมันก็จมลงสู่ท้องทะเลอะ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปเหมือนเขาก็รู้สึกว่ามันมันมีคุณค่าเพื่อนพวกชาวบ้านแล้วก็พวกรัฐบาลของน่าจะเป็นเขตที่นี่อ่ะเขาก็ร่วมมือร่วมใจกันกู้ซากเครื่องยนต์ตัวเนี้ยขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาจัดแสดงอยู่ที่เขตนี้จ้า ยิ่งใหญ่อลังการมากอ่ะ เครื่องยนต์เรือนี้มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอโมเพิ่งรู้นะเนี่ย อ๋อ เหล็กทั้งนั้นเลยเพื่อนไอ้ดำๆเนี่ย มันผุมันก่อนเพราะว่ามันโดนจมลงไปในท้องทะเลเนาะก็ตามกาลเวลาแหละ แต่ว่าเหลือขนาดนี้เอามาโชว์ได้ก็แบบโคตรเจ๋งอะ ลมแรงมากเลยเพื่อนแถวเนี้ย <sighs> น้ำมูกน้ำหมาก ตอนนี้โมก็เดินมาถึงที่ท่าเรือยูเมะโตชิมะแล้ว ข้างหลังนี้ก็คือเป็นเรือยอชต์สองลำตั้งขายอยู่ ลองเดาราคากันไหมว่าตกอยู่ที่ลำละกี่บาท เนี่ย คือคันเนี่ยเพื่อนโมไม่รู้ แต่คันเนี่ยเขาติดป้ายประกาศไว้ว่าขายอยู่ที่ลำละสิบห้าล้านบาท super yacht ป่ะเนี่ยแบบ แพงอะดูแพงเวอร์อะคือเข้าไปยืนใกล้ๆแล้วรู้สึกถึงความใหญ่เบ้อเริ่มของมันเลยอะ ใหญ่มาก แล้วคือเขามาตั้งขายตรงท่าเรืออย่างนี้เลยอะตรงนี้ก็คือเนี่ย จอดเรืออยู่ตรงนี้กันจ้า ก็ต้องเอามาขายตรงนี้อะไรเนาะ ไม่งั้นคนเขาอ่านป้ายประกาศไม่เห็น ใครอยากมาซื้อก็สามารถมาสำรวจได้เลยว่า เออ เรือมีตำหนิตรงไหนหรือเปล่า เนี่ย เนี่ยดูฐานตั้งของมัน เคลื่อนย้ายได้ด้วยนะ ของอะไรอะ โตโยต้ามารีน ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นโรงจอดเพื่อน โรงจอดเรือทั้งหลายทั้งแหล่มีสองชั้นด้วยนะ แล้วก็มีผ้าคลุมไว้ให้อย่างดี อลังการเนาะ โอ้ ตรงนี้มันคือที่พักผ่อนสำหรับคนรวยแน่เลยอะ ดูทรงแล้ว โอ้ เนี่ยดูลำข้างหน้าโมดิ เวอร์มาก สงสัยเขาเพิ่งมาเล่นเรือหรือเปล่าวะเนี่ยยังมีถุงมือค้างไว้อยู่เลยอะ ประวัติของท่าเรือที่เนี่ยเพื่อนแรกเริ่มเดิมทีอะที่เพื่อนเห็นว่ามันเป็นจุดจอดเรือทั้งหลายเนี่ย มันไม่ใช่นะ มันก็คือเป็นพื้นน้ำเลย เป็นส่วนหนึ่งของอ่าวโตเกียวอะแต่ว่า ช่วงนั้นน่ะ รัฐบาลน่ะเขามีแผนจะสร้างเกาะเทียมตรงนี้ เออ เขาก็เลยถมถมพื้นที่ทะเลตรงเนี้ยเพื่อน จุดประสงค์ในการถมอ่ะ เพราะว่ารัฐบาลอ่ะเขาตั้งใจ จะสร้างสนามบินน้ำเพื่อสำหรับลงจอดเครื่องบินนะเพื่อนก็เป็นของกองทัพอะเนาะอืม แต่ว่าหลังจากที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เงินสะสมในประเทศอะมันก็ถูกดึงไปใช้ เป็นทุนในการทำสงครามใช่ไหมล่ะ เออ ไอแผนในการสร้างเกาะเทียมตรงเนี้ยมันก็เลยล่มไป หลังจากที่โตเกียวผ่านช่วงสงครามโลกไปอ่ะ ขยะมันเยอะมากเลยในทั่วตัวเมืองโตเกียวเนาะเขาก็เลยใช้เกาะเกาะเทียมตรงนี้แหละ เป็นเกาะที่ฝังขยะ เดี๋ยวโมจะเอารูปให้ดูนะเพื่อน เป็นกองขยะเต็ม เขาเรียกว่าเป็นลานแห่งขยะเน่าเหม็นเพื่อน เขาใช้ชื่อคำว่าเกาะขยะเลยนะ มันเหม็นมากๆ เหม็นจนชาวบ้านที่อยู่เขตข้างเคียงเนี่ยเขาร้องเรียนมาทางรัฐบาลว่าแบบกลิ่นมันไม่ไหวแล้ว ด้วยความเป็นรัฐบาลญี่ปุ่นเนาะเขาก็ใส่ใจคำร้องเรียนแหละไม่ได้ปล่อยผ่านอะไรไป จากพื้นที่ขยะตรงเนี้ยรัฐบาลก็คลอดโปรเจกต์ออกมา เป็นโปรเจกต์ที่แบบอยากจะปรับปรุงภูมิทัศน์แถวเนี้ยให้เป็นที่จอดเรือ สามารถเดินเล่นได้อะเอาต้นไม้มาลงปลูกให้มันเขียวชอุ่ม อืม ตั้งแต่นั้นมา ก็กลายเป็นอย่างที่เพื่อนเห็นเลย สวยงามมาก เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีสวนแล้วก็ข้างหลังโม่ตรงนู้น ตรงนี้เลยเนี่ย เดินไปให้ดู จะเป็นโดมโชว์ต้นไม้จัดแสดงต้นไม้พื้นที่เขตร้อนเพื่อน มีพวกต้นไม้เขาจัดสวนสวยมากเลยนะ ต้นไม้หลาย ๆ อย่าง จัดน้ำตกสูงสูงเราสามารถเดินลอดเข้าไปได้เนี่ย แล้วก็มีเหมือนคาเฟ่ให้นั่งกิน แต่ว่าเหมือนตอนนี้ไม่รู้เปิดอยู่หรือเปล่าเนาะ ครั้งล่าสุดที่โมมามันมันยังมีอยู่ สวยมาก แล้วค่าเข้าก็ไม่กี่บาท เท่าที่จำไม่ผิดน่าจะประมาณ ไม่เกินร้อยบาทนะ พอเพื่อนฟังโมพูดอะเพื่อนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้รัฐบาลเอาขยะที่กองสูงพะเนินพะนาเต็มลานไปหมด เอาไปทิ้งไว้ตรงไหนล่ะ อืม ขยะก็ยังอยู่ใต้พื้นนี่อยู่เลยเพื่อน แต่ว่ามันอยู่ลึกลงไปหลายเมตรอะ รัฐบาลญี่ปุ่นน่ะเขาใช้เทคโนโลยีในการฝังกลบเนาะ ช่วยเรื่องในการแบบดับกลิ่นขยะไม่ให้แก๊สมีเทนมันฟุ้งออกมา แล้วโครงการเนี่ยเพื่อน โครงการที่เขาสามารถทำได้สำเร็จเนี่ย ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่นเลยนะ ที่สามารถเปลี่ยนจากเกาะขยะเน่าเป็นเกาะที่คนญี่ปุ่นนะเขาสามารถมาเดินพักผ่อนผ่อนคลายตรงเนี้ยเนาะ มีป้าคนญี่ปุ่นเดินจูงหมา ตะกี้โมก็เห็นคุณแม่แม่ลูกอ่อนญี่ปุ่นนะก็คือเข็นเข็นรถเด็กพาลูกเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆเนี่ย เออมันเก๋มาก แล้วแถวย่านเนี่ยเพื่อนก็คือกลายเป็นที่จอดเรือกว่าหกร้อยลำเลยนะ มีทั้งเรือที่สามารถขายน่ะ ขายเรืออย่างที่โมพาเพื่อนไปดูตรงนู้นเนาะ ราคาเท่าไหร่อ่ะ สิบห้าล้านบาท มีทั้งเรือพาณิชย์เรือสามารถเช่าได้ มีให้ฝึกขับเรือในนี้ได้ด้วยอ่ะ โอ้ โคตรเลิศชอบมาก